นี่ทุกคนรู้กันไหมครับว่าภายหลังกรุงศรีอยุธยาล่มสลายเนี่ยเชื้อพระวงศ์บ้านพลูหลวงหายไปไหนและเป็นยังไงกันต่อต้องขอเท้าความไปก่อนนะครับว่าก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะล่มสลายเนี่ยได้มีกษัตริย์พี่น้องสองคนที่ชื่อว่าสมเด็จพระเจ้าเอกทัตเป็นคนพี่และสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรเป็นคนน้องโดยที่คนน้องเนี่ยได้ขึ้นครองราชย์ก่อนพี่นะครับเพราะว่าขุนหลวงบรมโกศที่เป็นพ่อเนี่ยมองว่าน้องเหมาะสมกว่าพี่นะแต่พอเมื่อพระเจ้าอุทุมพรเนี่ยครองราชย์ได้สองเดือนนะครับก็โดนพระเจ้าเอกทัตที่เป็นพี่ชายเนี่ยกดดันแล้วก็แสดงเจตนารมณ์ว่าจะเอาบัลลังก์นะครับด้วยการไปนั่งบนบัลลังก์ที่พระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์เอาจริงๆถ้าทำแบบนี้เนี่ยก็โดนโทษกบฏได้เลยนะครับแต่ว่าพระเจ้าอุทุมพรเนี่ยเขาก็รักพี่ชายนะแล้วก็ไม่อยากจะทำพี่น้องแม่เดียวกันนะครับพระเจ้าอุทุมพรเนี่ยเขาก็เลยยอมบวชนะครับแล้วก็ยกบัลลังก์ให้พี่ชายจนประชาชนขนานนามท่านว่าขุนหลวงหาวัดทำให้ในที่สุดพระเจ้าเอกทัตก็ได้ครองกรุงศรีอยุธยานะครับซึ่งในช่วงปลายของกรุงศรีอยุธยาเนี่ยบรรดาเหล่าเชื้อพระวงศ์เนี่ยเขาก็ฆ่ากันเละเทะนะเพื่อชิงบัลลังก์กันทำให้อยุธยาเนี่ยสูญเสียคนเก่งมาเยอะนะครับจนสุดท้ายเนี่ยกรุงศรีอยุธยาก็ล่มสลายลงนะจากการลุกรานของพม่าอังวะในปีพศ สองพันสามร้อยสิบ บรรดาเหล่าเชื้อพระวงศ์เนี่ยเขาก็กระจัดกระจายนะครับไปตามที่ต่างๆโดยผมจะเริ่มจากพระเจ้าเอกทัตก่อนนะครับก็มีบันทึกนะครับว่าหลังกรุงศรีอยุธยาล่มสลายพระเจ้าเอกทัตสวรรคตในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับบ้างก็ว่าอดอาหารจนสวรรคตบ้างหรือก็ว่าโดนกระสุนพม่ายิงระหว่างหลบหนีนะครับก็สรุปว่าท่านสวรรคตในเหตุการณ์ครั้งนี้แหละส่วนพระเจ้าอุทุมพรเนี่ยตอนนั้นบวชเป็นพระอยู่ก็โดนกวาดต้อนพร้อมเชื้อพระวงศ์ชายหญิงไปยังกรุงอังวะนะครับก็จำพรรษาอยู่ในวัดในกรุงอังวะจนสวรรคตนะครับท่านก็อยู่ได้นานนะครับอายุประมาณเจ็ดสิบปีได้ไม่ได้โดนกดขี่อะไรนะมาพูดถึงเชื้อพระวงศ์คนอื่นๆนะครับถ้าเป็นเชื้อพระวงศ์ที่เป็นผู้หญิงจะถูกจัดสรรให้อยู่ในพระราชวังชั้นในนะครับของกรุงอังวะส่วนเชื้อพระวงศ์ผู้ชายเนี่ยก็จะถูกจัดสรรให้อยู่โซนนอกวังนะครับแต่ก็ยังให้อยู่กันเป็นชุมชนเชลยชาวอยุธยานะครับและคนเหล่านี้นะครับก็ได้กลายเป็นคนพม่าเชื้อสายอยุธยาในเวลาต่อมานั่นเองทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยก็ได้เป็นเชื้อพระวงศ์บ้านภูหลวงฝั่งที่ถูกกวาดต้อนไปพม่านะครับส่วนฝั่งที่ไม่ได้ไปพม่าเนี่ยก็มีหลายท่านนะครับอย่างเช่นกรมหมื่นเทพพิพิธลูกชายคนหนึ่งของขุนหลวงบรมโกศนะครับที่หนีไปตั้งชุมนุมอยู่ที่เมืองพิมายนะและเจ้าจุ้ยกับเจ้าสีสังเชื้อพระวงศ์ฝ่ายชายบ้านภูหลวงที่หนีไปอยู่เขมรนะครับซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็ไปตั้งชุมนุมนะครับแล้วก็ประกาศว่าตัวพวกเขาเองเนี่ยเป็นทายาทอยุธยาที่แท้จริงนะแต่พอเมื่อภายหลังสมเด็จพระเจ้าตากสินรวบรวมแผ่นดินใหม่ได้แล้วแล้วก็สถาปนากรุงธนบุรีขึ้นเชื้อพระวงศ์ชายเหล่านี้เนี่ยเขาก็โดนเก็บหมดนะครับส่วนเชื้อพระวงศ์บ้านภูหลวงที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็มีบันทึกนะครับว่าท่านเหล่านั้นได้มาเป็นเจ้าจอมของพระเจ้าตากหลายท่านนะครับหรือก็คือมาเป็นเมียพระเจ้าตากนั่นแหละแต่ภายหลังท่านเหล่านี้ก็ถูกประหารชีวิตเกือบหมดนะครับด้วยข้อหาว่าขบชูนะสรุปง่ายๆนะครับเชื้อพระวงศ์บ้านภูหลวงส่วนหนึ่งเนี่ยถูกกวาดต้อนไปยังพม่าอังวะนะแล้วก็กลายเป็นคนพม่าเชื้อสายอยุธยาในปัจจุบันส่วนเชื้อพระวงศ์บ้านภูหลวงที่อยู่ฝั่งไทยเนี่ยก็ถูกพระเจ้าตากสินกำจัดเกือบหมดนะครับหรือบางท่านเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นคนธรรมดาสืบเชื้อสายกันไม่ได้แล้วนะเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับเรื่องราวชีวิตเชื้อพระวงศ์บ้านภูหลวงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ผมด้วยนะใครอยากฟังเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ